สวัสดีครับผมพีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria อีกครั้งนะครับเดี๋ยว part นี้ผมจะมาสอนวิธีฟาร์มนะครับก็คือฟาร์มผีเสื้อตัวนี้นะนี่มันชื่อว่า prismatic lacewing นะครับหรือว่าเป็นก็ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าผีเสื้อตัวนี้ใช้ทำอะไรนะครับหรือผีเสื้อตัวนี้ก็ใช้เรียกบอส Empress of Light ออกมานั่นเองนะครับก็คือเป็นเวลาเราฆ่ามันเนาะจะมีบอส Empress of Light ออกมานะครับก็ผมจะมาสอนวิธีฟาร์มนะครับเป็นวิธีฟาร์มที่ฟาร์มได้ Empress of Light นะครับประมาณ 7-8 ตัวต่อคืนเลยนะครับมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะฟาร์มเนี่ย ก็คือเราจะ ฟาร์มตังได้รัวๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีสร้างแล้วก็วิธีสร้างก็ง่ายง่ายๆเลยนะครับสำหรับของที่ใช้สร้างนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะก็คือแพลตฟอร์มนะครับอันนี้เอาไว้แค่วางของแค่นั้นเนาะที่ใช้หลักๆเลยก็จะมีเป็นบล็อกนี่นะครับก็คือ ก็จะมีเป็นไม่ใช่บล็อกดิก็จะมีเป็นเมล็ด hollow นะครับแล้วก็บล็อกดินนะครับ200 200บล็อกเนาะแล้วก็เมล็ด hollow 200เมล็ดนะครับแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะเอาไว้ก่อสร้างนะครับผมทีนี้ผมจะใช้เป็นบล็อกอันนี้นะครับแล้วก็ลาวาแล้วก็ บล็อก bubble นะครับแล้วก็ที่จับเนาะ เดี๋ยว ที่จับนะครับถ้าจะใช้ที่จับธรรมดาก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะจับลำบากเนาะผมแนะนำว่าให้เอามา craft รวมกับแร่ hellstone นะครับที่ เตาเผานรกหรือว่าเตาเผาระดับ3ก็ได้เนาะก็ craft มาเลยนะครับหรือว่าจะใช้เป็นที่จับทองก็ได้นะครับเพราะว่าที่จับพวกนี้มันสามารถจับทะลุบล็อกได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะถ้างั้นก็มาเริ่มขั้นตอนสร้างกันเลยนะ สมมุติว่าผมจะสร้างตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือ เดี๋ยวมันยังมีตัวเกิดอยู่ต้องขึ้นไปสูงอีกนิดนะครับประมาณนี้ น่าจะไม่มีตัวอะไรเกิดแล้วเนาะเดี๋ยวต้องไปโละข้างล่างตัวนี้ออกก็ได้นะเฮ้ยมันยังมีตัวเกิดอ่ะ อ้อมันเกิดตรงนี้เนาะ อ๋อต้องขยับมาด้านซ้ายนะครับ ประมาณตรงนี้ได้ไหมมันมีตัวอะไรเกิดไหม ก็ให้ยืนดูสักพักก่อนนะครับถ้ายืนไปสักพักแล้วมันไม่มีตัวอะไรเกิดหรือว่าตรงนี้มันไม่ขึ้นมาก็ได้แล้วนะครับก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้แถวนี้ไม่มีตัวอะไรเกิดแล้วนะครับถ้างั้นก็สร้างตรงนี้ได้นะครับก็ให้สร้างตรงที่โล่งๆหรือว่าตรงที่ไม่มี monster ตัวอะไรเกิดทั้งนั้นนะครับมันถึงจะฟาร์มนี่มันถึงจะทำงานได้เต็มที่นะมันถึงจะมีไอ้ผีเสื้อตัวนี้เกิดแบบโคตรเยอะนะครับก็ก่อนหนึ่งก็วางคาถาเสกบล็อกน้ำแข็งออกมาแบบนี้ก่อนนะแล้วก็วางบล็อกได้เนาะอันนี้ก็เป็นเทคนิคการสร้างบล็อกกลางอากาศนะครับก็ พอวางบล็อก stone เผาหรือว่าบล็อกอะไรก็ได้นะที่ใช้ก่อสร้างนะครับออกมา2บล็อกแบบนี้แล้วนะครับให้เอาบล็อกดินมานะครับวางไปด้านขวา100บล็อกด้านซ้าย100บล็อกนะครับหรือก็เดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะเฮ้ยไม่เดี๋ยวก่อน พอได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราสร้างห้องเป็นห้องฆ่า monster ขึ้นมาก่อนนะครับก็ผมจะสร้างไปประมาณสักประมาณนี้แล้วกันนะความกว้างประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับห้องฆ่า monster นะครับ เพื่อที่จะให้พวก ยูนิคอร์นหรือว่าอะไรพวกนั้นมันมาตายในนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มนี้มันสามารถฟาร์มยูนิคอร์นได้ด้วยเนาะจากนั้นก็วางบล็อกดินนะครับไปด้านขวา100บล็อกด้านซ้าย100บล็อกนะครับ ก็สร้างง่ายๆเลยนะครับสำหรับฟาร์มนี้นะ ก็วางไป100บล็อกเนาะถึงหรือยัง ถึงแล้วนะครับให้วาง100บล็อกก็พอนะครับ พอวาง100บล็อกเสร็จนะครับอีกด้านก็เหมือนกันนะครับ อีกด้านก็ให้มาวางเหมือนกันนะครับวางไป100บล็อกเนาะ ก็วางไปเลย โอเคพอวางบล็อกมาแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ให้เราเอาบล็อกก่อสร้างบล็อกอะไรก็ได้นะพอวางมา100บล็อกแล้วนะครับให้เอาบล็อกก่อสร้างอะไรก็ได้นะครับวางขึ้นมาด้านข้างแบบนี้นะครับประมาณ3บล็อกนะครับความกว้างด้านในประมาณ3บล็อกนะครับโอเคพอวางแบบนี้แล้วก็วางยาวๆไปเลยนะ ก็วางมาแบบนี้นะครับพอถึงตรงกลางแบบนี้ก็ให้เราวางทับด้านบนไปแบบนี้เลยนะ โอเควางทับไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วางไปอีกด้านนะครับ จนสุดเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องวางแบบนี้ก็คือเพื่อกันไม่ให้ตัวที่มันอยู่ด้านในหลุดออกมานะครับแล้วก็ กันไม่ให้ตัวข้างนอกมันสามารถเกิดได้นะครับเพราะว่าด้านบนนี้เราจะวางเป็นลาวานะครับ โอเคพอวางมาได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับให้เราเอาบล็อก bubble นะครับหรือว่าบล็อกฟองสบู่หรือเปล่าถ้ามันแปลมาผมไม่รู้เหมือนกันหรือบล็อก bubble นั่นแหละง่ายๆ <laughs> เอาบล็อก bubble มาวางแบบนี้นะครับเพื่อกันไม่ให้ลาวามันไหลลงเนาะอย่างเช่นแบบนี้นะครับโอเคจากนั้นก็ลาดลาวาไปด้านบนเลยนะเพื่อกันไม่ให้ monster ตัวอะไรก็ตามนะมาเกิดด้านบนนี้นะครับมันจะได้เกิดแต่ด้านล่างนะฟาร์มเราจะได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวตรงนี้โอเควางบล็อก bubble ไปก่อน นะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็สร้างง่ายๆแค่นี้เลยนะสำหรับฟาร์มนี้พอวางแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ให้เราเอา เมล็ด hollow นะครับมาหว่านลงดินตรงกลางได้เลยนะ ก็หว่านไปให้ครบเลยนะครับทั้งหมด200บล็อกเนาะ คือผีเสื้อตัวนี้มันจะเกิดเฉพาะบนบล็อกหญ้าที่มันเป็น biome hollow อย่างเดียวนะครับก็วางไปเลย พอวางครบแล้วเรามายืนตรงกลางนะครับนี่มันจะเปลี่ยนเป็น biome hollow ให้เรานะนี่ monster ใน biome hollow มันเริ่มเกิดแล้วนะ โอเคพอได้แบบนี้นะครับสำหรับตรงกลางก็ให้เราวางเป็น แพลตฟอร์มไปเลยนะ ก็แพลตฟอร์มก็ craft มาเยอะๆเลย ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ได้ใช้แล้วนะแต่ผมลืมไปว่าต้องมาใช้ตรงนี้เนาะก็วางแพลตฟอร์มไปแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ค้อนทุบไปหนึ่งทีนะครับนี่ตอนนี้ monster มันสามารถทะลุเข้ามาด้านในได้แล้วนะครับแล้วก็มาตายในลาวาเนาะก็ด้านนี้เหมือนกันนะวางแล้วก็เอาค้อนทุบไปหนึ่งทีนะครับแบบนี้นะครับตอนนั้นก็วางลาวาตรงกลางไปตรงกลางเลย ก็มันอาจจะหนาไปแล้วก็ เอาฟองซับลาวามาซับออกหน่อยก็ได้นะครับหรือใช้ถังตักออกมาก็ได้นะ ประมาณนี้ได้โอเคน่าจะพอแล้วละมั้ง น่าจะพอดีนะตังไม่น่าจะหายแล้วนะครับ โอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ ให้เราวางแพลตฟอร์มลงมาด้านล่างแบบนี้ก็แค่2บล็อกพอเนาะหรือว่าถ้าเราจะยืนตรงกลางก็วาง3บล็อกก็ได้นะหรือจะวางมา3บล็อกแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเราจะยืนด้วย เดี๋ยวผมวางเป็น3บล็อกแล้วกันนะ พอวางแบบนี้เสร็จก็สามารถวางพวก safe อะไรพวกนี้ได้เนาะนี่แค่นี้เลยนะครับเอ้ยอย่าลืมนะครับอย่าลืมวางตะเกียงไปด้วยเนาะแล้วก็เอายา battle มาด้วยนะครับเพิ่มอัตราการเกิดของ monster เนาะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับฟาร์มผีเสื้อตัวนั้นนะค่อนข้างที่จะสร้างง่ายนะครับก็ สร้างง่ายๆแค่นี้เลยนะครับคืนนึงมันได้ประมาณ7ตัวถึง8ตัวเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามารอตอนมืดกันเลยดีกว่านะครับนี่ monster ใน biome hollow มันเกิดแล้วก็มันจะทะลุบล็อกเข้ามาแล้วก็มาตายในนี้ครับ ห่างแค่3บล็อกพอเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่มี monster เกิดเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ผีเสื้อตัวนั้นมันสามารถเกิดได้ปกตินะเพราะว่ามัน ระยะเกิดมันพอเนาะมันกว้าง3บล็อกนะครับก็ประมาณนี้นะถ้างั้นเดี๋ยวมารอตอนมืดเลยนะครับก็สักครู่นะ ก่อนจะฟาร์มนะครับผมแนะนำว่าถ้าไม่อยากเกิดปัญหาเราไปโจมตีโดนผีเสื้อแล้วบอสออกมาเนาะให้มาซื้อหนังสืออันนี้นะครับจากNPC Zoologist นะครับหรือว่า NPC ตัวนี้นี่แล้วก็ที่จับก็ซื้อได้จากNPC พ่อค้าตัวนี้เลยนะครับแต่ต้องเอาไป craft รวมกับแร่ Hellstone ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำไมต้องเอาไป craft รวมกับอันนี้เนาะ ถ้ามีที่จับทองก็ใช้ที่จับทองไปเลยนะครับก็อันนี้ก็สามารถหาได้จากการทำ quest กับ NPC Angler นะครับส่ง quest ไปเรื่อยๆมันก็ได้แล้วเนาะแล้วก็ถ้าไม่มีอันนี้ก็สามารถใช้ที่จับธรรมดาไป craft กับแร่ Hellstone ก็คือนี้นั่นเองนะเดี๋ยวมารอดูตอนผีเสื้อมากันเลยนะครับก็แล้วก็ซื้อหนังสือนี้ไว้ในตัวก็เพื่อกันไม่ให้เราไปโจมตีโดนผีเสื้อเนาะบอสมันจะได้ไม่ออกมานะครับก็ยืนรอไปเลยนี่มาแล้วนะครับถ้ามันมาถ้าเรามี item ตรวจจับนะครับนี่มันจะขึ้นมาตรงนี้นะนี่เดี๋ยวผมจะใช้ที่จับธรรมดาจับให้ดูก่อนนะครับนี่เราจะไม่สามารถจับจากด้านล่างได้นะครับแต่ถ้าใช้เป็นที่จับอันนี้นะครับเราสามารถจับมันจากด้านล่างได้เลยฮะเดี๋ยวอ๋อได้นี่เราสามารถจับมันจากด้านล่างแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือเราไม่ต้องขึ้นไปด้านบนเนาะเพื่อไปเสี่ยงกับ monster พวกนี้นะเราไม่จำเป็นต้องขึ้นไปด้านบนไปจับด้านบนตรงๆนะครับเราสามารถจับจากด้านล่างได้นะครับแต่ถ้าเป็นที่จับอันนี้ไม่สามารถจับได้เนาะก็เดี๋ยวรอดูมันมาอีกตัวเลยแล้วกัน ก็ให้ฆ่า monster พวกนี้ไปด้วยเนาะเพื่อที่ monster ตัวนั้นมันจะ เพื่อที่ผีเสื้อตัวนี้มันจะได้เกิดเยอะๆนะครับก็วันนี้เนาะนี่มาแล้วนะครับนี่คืนนึงก็ได้อยู่ประมาณ 7-8 ตัวนะครับ เดี๋ยวนี่มันมาทางด้านขวานะครับนี่ถ้าเรามีหนังสือนี้อยู่ในตัวนะครับนี่เราจะไม่สามารถฆ่ามันได้นะบอสมันจะไม่ออกมานะครับแล้วก็ใช้ที่จับอันนี้จับได้เลย ระยะมันจะสั้นหน่อยเนาะแต่ผมใช้ที่จับทองนะครับเพราะระยะมันถึงนะครับมันจะจับง่ายกว่าที่จับพวกนี้เนาะแต่อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟาร์มผีเสื้อนี้นะเดี๋ยวเราจับอีกตัวนะครับผมจะใช้ที่จับอันนี้จับนะ แล้วก็เนี่ยเป็นฟาร์ม monster พวกนี้ไปในตัวด้วยนะแล้วก็ฟาร์มเขายูนิคอร์นด้วยนะครับนี่ยูนิคอร์นมันมาเราฆ่าเราก็ได้เป็นเขายูนิคอร์นมานะครับเอาไป craft เป็นยาพวกนั้นนี่มาแล้วนะครับ มาก็จับไปเลยนี่ผมแป๊บเดียวนะผมได้มา3ตัวแล้วนะครับผมมีตัวตอนแรกผมมีไว้ ตอนแรกผมมีแล้ว1ตัวเนาะเนี่ยแป๊บเดียวเราได้มา3ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆนะมันจะมาประมาณ 7:30 PM นะครับหรือว่าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆเนาะ บางคืนมันก็มาน้อยบางคืนมันก็มาเยอะนะครับยิ่งเป็นคืน blood moon นะครับ มันยิ่งมาเยอะนะครับเพราะว่ามันจะเกิดเยอะตอนคืน blood moon เนาะ ปัก torch ของ biome Hollow ไปด้วยนะครับมันจะได้เพิ่มโอกาสในการเจอผีเสื้อตัวนั้นได้มากขึ้นเนาะวางกองไฟไปด้วยเลย นี่นะครับมาแล้วนะครับนี่ ไงจับเลยพอมันมาก็จับเลย เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ คืนนึงว่าจะได้กี่ตัวนะครับเดี๋ยวรอให้มันถึงเที่ยงคืนก่อน มันจะมาแค่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนอย่างที่ผมบอกเนาะ นี่มาแล้วนะครับนี่มันมาตรงนี้แล้วนี่เดี๋ยวมันก็บินมาตรงนี้แล้วก็จับจากด้านล่างได้เลยนะนี่ ถ้าเป็นที่จับธรรมดาเราต้องขึ้นไปจับตรงๆบอกเลยว่าเจ็บตัวนะครับค่อนข้างยากนะรู้สึกว่าคืนนี้ผมจะได้น้อยนะเนี่ยได้มาแค่5ตัวนะครับตอนแรกผมมีแล้ว1ตัวเนาะก็ได้มาแค่5ตัวนะครับ ก็ถือว่าได้น้อยนะปกติได้ประมาณ 7-8 ตัวเลยต่อคืนอะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับฟาร์มนี้เนาะก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะอันนี้ก็เป็นวิธีฟาร์มเล็กๆน้อยๆเนาะที่ผมนำมาบอกนะครับผมใช้วิธีนี้ผมใช้วิธีนี้แหละในการฟาร์มผีเสื้อตัวนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้มาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมสอนสร้างฟาร์มอะไรก็ตามนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าให้ผมไปสร้างฟาร์มนี้ฟาร์มนู้นฟาร์มนั้นนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสร้างแล้วก็มาสอนให้ดูนะครับแบบ สไตล์ผมนะก็มันอาจจะไม่ดีที่สุดนะครับแต่มันก็ ค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยแหละก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายไปละ
But when did I get lost in the middle of time?